นะครับ
แล้วลูกจ้างจะเป็นไร
นะ
ลูกจ้างผมจะเป็นไร
ลูกจ้างเราเป็น
เขาเขาจ้างผมมาเนี่ย
นะ
เขาจ้างผม
จะไปบอกเขาใส่ความก็ไม่ได้
สามยี่สิบ
มันชัดด้วยภาพ และพยานหลักฐานนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้มันเป็นข้อหาการพนันนะโทษทางการ
ตัวนี้อีกพัน
โต๊ะบอลโดยไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมนี่พวกนี้ก็เป็นของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเป็นข้อหากระทำความผิดในการจัดให้มีการเล่นการพนันนะ
หนึ่งเก้า
เท่านั้นเนี่ย
เก้าพันหนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า หกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่ตาแล้วไงกับใบเก็บนี่นี่ ที่ตาไว้
มีใบเก็บหนี้ป่ะ
เออแล้วเรา
เอาแค่เดินเดินนะ
เอาเอาคนเลือก
นี่พออยู่นี่แปดพัน หมื่นแปด
นี่นะนี่หวยด้วยนี่หว่าเนี่ย ใช่ไหมมีหวยด้วย
นี่นะ
มันไม่รู้มันก็ไม่มีอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่วินกดล็อกไว้แล้วมันเปิด
นี่กุญแจ กระเป๋าผม
ไม่ใช่ป่ะพี่พี่วินกดล็อกนะ
ไม่ได้ล็อกเนี่ยเสีย
อยู่นี่แล้วมีแต่ตังค์ไว้ก็เปิดดูได้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน มีเจ็ดละเอียดนี่เหลือเป็นสพเนี่ยเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ